และนี่คือช่วงช็อตเด็ดมวยปล้ำกับผมวินเทจเลสลิงเจ้าเก่าเจ้าเดิม แล้ววันนี้ขอเสนอท่า Clothesline From Hell จากจอห์นแบรดชอว์ เลฟิล มวยปล้ำเป็นกีฬาผสมผสานการแสดงมีคิวมีบทและการนัดแนะคิวเป็นอย่างดีห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด เหมือนจะไม่มีอะไรนะถอยหลังไปช้าๆแล้วก็วิ่งเข้ามาใส่ตรงนี้ครับเต็มแรงเลยทีเดียว แล้วดูครับฟาดเข้าไปขนาดนั้นตัวปลิวเป็นกระดาษเลย ช็อตต่อมาครับมากันที่หลังฉากเอริกบิชอปกำลังแนะนำอะไรกันอยู่เอ้า
何？お前はもう死んでいる。
เหมือนดวงจะตกครับโอ้โห Clothesline From Hell มาแต่ไกลเลยครับบิชอปยังไม่ทันตั้งตัววิ่งมาจากไหนก็ไม่รู้ครับเป็นรถบรรทุกครับมาถึง Clothesline From Hell บิชอปบอกเฉี่ยวหน้าไปนิดเดียวเองเหตุการณ์รวดเร็วครับกระพริบตาครั้งเดียวตัดภาพกลับมานี่ลงไปนอนแล้วนะฮะ ช็อตต่อมาครับนนซิโอนะฮะกำลังยืนอยู่ครับแล้วก็เหมือนจะเถียงอะไรกับกรรมการโอ้ย เหมือนมีอะไรติดหน้าครับ JBL เลยช่วยเอาออกให้แต่พอดีมือไม่ว่างครับขอใช้เท้าไปก่อนแล้วก็จับขึ้นมา Clothesline From Hell จังหวะนี้ครับจับมือไว้แล้วไปด้วยกันนะฮะ จะหนีก็หนีไม่ได้ ช็อตต่อมาครับ JBL กำลังเดินด้อมๆมองๆนะครับเหมือนกำลังจะมีเรื่อง ว่าแล้วก็เด้งเชือกซะหน่อยครับ Clothesline From Hell แข็งแรงนะฮะตัวใหญ่ครับ JBL ก็มีเสริมแรงให้มันขึงขังกรรมการบอกว่าโอ้โห ซัดซะขนาดนี้นี่คอแทบหลุด นิ่งเลยครับ ช็อตนี้ดมจักรแล้เต็มๆครับ ดูสเต็ปครับออกตัวไปเสริมแรงแล้วก็วิ่งเข้ามาเอาจักรแล้ให้ดม อ่าต่อมาครับคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะฮะกระโดดซอยขาแบบนี้สกอตตี้ทูฮอตตี้ครับกำลังจะใส่ท่านอนนะฮะต้องเอ้ายังไม่ทันได้ลงไปเลื้อยเลยครับเจอดัก Clothesline From Hell กว่าจะใส่ท่าไม้ตายเสร็จนะฮะโดดอยู่สามนาทีฝั่งนี้วิ่งมาชนแป๊บเดียวร่วงเลย มาดูช็อตต่อมาครับ อ้าว หน้าตาคุ้นๆนะฮะ คลับคล้ายคลับคาครับ เหมือนแดเนียลไบรอันแต่ไม่น่าใช่นะฮะ โดน Clothesline From Hell เข้าไป นอนนิ่งครับ ไปหน้าเหมือนแดเนียลไบรอันทำไม โทษฐานทำให้คนพากย์ตกใจครับ นึกว่าไบรอัน ตอนนั้นไบรอันอยู่ค่ายอินดี้ อันนี้มัน jobber ครับ ชื่อว่าคอลลิน และทั้งหมดนี้คือรวมช็อตเด็ดท่า Clothesline From Hell สามารถติดตามรายการได้ที่สถานีมวยปล้ำแห่งนี้ครับ แล้วก็รายการ Vintage Wrestling ด้วยนะฮะ ตามลิงก์ที่ปรากฏขึ้นมาตรงนี้เลย